อ่ะมาทุกคนคะวันนี้ทำความสะอาดใบหน้าแล้วก็ช่องปากของผู้ป่วยนะคะ หรือคุณยายของเรานั่นเองนะเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างให้มันพร้อมนะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มทำความสะอาดผู้ป่วยได้เลยนะคะสำหรับเราจะใช้ทิชชู่แผ่นใหญ่นะคะ วางบริเวณหน้าอก ของผู้ป่วยเพื่อไม่ให้น้ำที่บ้วนออกมาเลอะนะคะ จากนั้นก็เช็ดตาเป็นอันดับแรกนะคะเราใช้สำลีในการชุบน้ำแล้วก็เช็ดทั้งสองข้างรวมทั้งใบหน้าด้วยนะคะ ทุกคนค่ะการดูแลผู้ป่วยต้องละเอียดอ่อนจริงๆนะหลังจากนั้นดูว่าสะอาดใช้ได้ไหมนะคะ ตามด้วยการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อภายในปากให้ผู้ป่วยบ้วนออกมา เพราะว่า น้ำยาบางชนิดผู้ป่วยก็ห้ามกลืนนะคะหลังจากนั้นเราจะใช้วิธีการผ้าก๊อซพันนิ้วมือแล้วก็ทำความสะอาดในช่องปากเริ่มจากการยัดมุมปากเลยนะคะ เพราะว่าบางครั้งคุณยายไม่ทำตามที่เราขอนะคะ เช็ดบริเวณเพดานปากเหงือกแล้วก็ลิ้นให้ทั่วนะคะ เพราะถึงแม้ว่าผู้ป่วยรับอาหารผ่านทางสายยางก็จำเป็นที่จะต้องทำความสะอาด เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้ป่วยปอดติดเชื้อนั่นเองนะคะ ทุกคนคะและเช็คทุกครั้งว่าช่องปากสะอาดดีหรือยัง เราก็ต้องให้ผู้ป่วยอ้าปากนะคะ ถ้าดูแล้วไม่สะอาดต้องใช้แปรงทำความสะอาด ยังไงก็ตามก็ต้องให้ผู้ป่วยบ้วนน้ำหรือบ้วนเศษอาหารเศษฝ้านะคะ ออกมาให้หมดนะคะ เพื่อให้ผู้ดูแลมั่นใจว่าผู้ป่วยได้รับความสะอาดที่ดีแล้วนะเช็ดทำความสะอาดปากและคอให้เรียบร้อยนะคะ ผู้ป่วยจะได้ไม่รู้สึกไม่สบายตัว
หลังจากนั้นแล้วเราเช็ดทำความสะอาดผู้ป่วยเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ในส่วนของแปรงขูดลิ้นมันมีหลายประเภท ทั้งแบบซิลิโคนแข็งและซิลิโคนนุ่ม ในส่วนนี้เราแนะนำให้เป็นซิลิโคนนุ่มที่ใช้อยู่มันแข็งนะคะ เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนให้ผู้ป่วย เพราะอาจจะทำให้ผู้ป่วยเจ็บได้ แต่ในที่นี้เราก็ต้องค่อยๆขูดให้ผู้ป่วยเพื่อเขาจะได้รู้สึกผ่อนคลายไม่เครียดไปกับเรานะคะ ในระหว่างที่เราทำความสะอาดให้ผู้ป่วยตัวผู้ดูแลเองต้องจิตใจแจ่มใสด้วยนะ
ใน
ยิ้มและหัวเราะพูดคุยกับผู้ป่วยตลอดเวลา ส่วนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง APK Special ด้วย และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ